ผมก็คิดว่าเขาก็ขายเขาปกติก็ได้เพราะว่าช่วงนี้
จะไปแม่กับเขาขายหรือไง ในมาตรการของ
ช่วงนี้ก็คือหมูเป็ดนี่มันประมาณ100 100ตลาดอย่างต่อเนื่องแล้วก็ราคามันก็ไม่สูงนะที่กลัวอย่างเดียวตัวว่าคุณค้ากำไรเกินควร มันก็จะต้องมีการดู
วงน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นของพาณิชย์เนี่ย3รายการ2อย่างอย่างหนึ่งข่าวออกไปเอ้ยมัน กลายเป็นเราไปสนับสนุนต่างไหม
แล้วก็ดู
ปกติหรือว่า ต้อง
อีกจุดหนึ่งครับ3จุดครับที่อำเภอระแงะด้วยครับเดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยว
ส่วนพาณิชย์ก็ จะออก จัดชุดก่อนหน้านี้ก็ ตำรวจ ร่วมนะครับซึ่งในคำสำคัญมันอยู่ที่ผู้ซื้อ ตอนนี้เนี่ยคือ
จัดตอนเวลาประชุมกรมการจังหวัดนะคะท่านผู้ว่าก็คือ3วันที่หน้าห้อง
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ออกไปตรวจด้วยตรงนี้ก็เรา
วันนี้ทางจังหวัดนราธิวาสเองเนี่ยนะครับผมเองได้เชิญส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่อง สุกรและก็เรื่องของสินค้า ราคาถูกสินค้าราคาแพงในพื้นที่ จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็ในเรื่องของ การเฝ้าระวังในเรื่องของโรคสุกรนะครับซึ่งตอนนี้ ก็มี การแพร่ระบาดอยู่ในหลายพื้นที่แต่ว่าจากการสอบถามทางบริษัทก็ของเราเนี่ย เรามีสุกรอยู่ทั้งสิ้น 4,827 ตัวเนี่ยนะครับตอนนี้ ทางบริษัทก็ลงไปตรวจตรา ดู ทุกจุดนะครับโดยเฉพาะฟาร์มใหญ่อยู่ที่อำเภอสวยโกลกเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มี ในเรื่องโรคดังกล่าวนะครับแต่เราก็ไม่ได้นอนใจมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการในเรื่องนี้ขึ้นมารองรับ นะครับและนอกจากนั้นก็ คุยกันถึงเรื่องการจะต้องไปดูในเรื่องของ ห้องเย็นควบคู่กับการที่จะ ลงไปดูที่ฟาร์มสุกรและก็ไปดูในส่วนของ แผง ขายเนื้อหมูนะครับรวมตลอดถึงขายสินค้าต่างๆ ในตลาดในพื้นที่ต่างๆนอกจากนั้นเนี่ย วันนี้เราได้มีการพูดคุยถึงเรื่องการจัดตลาดนัดชุมชนนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างพี่น้องผู้ซื้อ นะครับซึ่ง อาจจะมีกำลังซื้อไม่มากนักนะครับกับผู้ขาย ซึ่งก็เป็น พี่น้องนะครับเกษตรกร นะครับที่ มีผลผลิตทางการเกษตรพืชผักต่างๆรวมไปตลอดถึงกลุ่มอาชีพ นะครับของทาง สำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับบวกกับในส่วนของ เกษตรนะครับและที่สำคัญก็คือของ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดซึ่งเรามีโครงการธงฟ้าอยู่นะครับแล้วก็มีโครงการ หมูราคาควบคุมที่อยู่ในราคาที่กิโลละ150เนี่ย